บ้านและสวนโดยช่างประจำบ้านวันนี้เรามาเคลียร์ หก ข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับอิฐมวลเบาที่ได้ยินกันบ่อยแต่มักเข้าใจผิด อิฐมวลเบาไม่แข็งแรงเหรอ หลายคนคิดว่าเบาเท่ากับเปราะ แต่จริงๆแล้วผ่านกระบวนการอบด้วยไอน้ำแรงดันสูง จะตอกจะเจาะก็ไม่หวั่นถ้าเครื่องมือพร้อม ดูดิ ยังดูดีอยู่ อิฐมวลเบาก่อยาก ไม่ยากครับ เพราะอิฐมันตรง วางง่าย ใช้กาวก่อเฉพาะทาง แปะปุ๊บติดปั๊บ ไม่ต้องฉาบปูนหนาเหมือนแต่ก่อน อิฐมวลเบาใช้แล้วผนังร้าวง่าย ความร้าวมักเกิดจากการเคลื่อนตัวของโครงสร้าง หรือการก่อฉาบผิดวิธีมากกว่า แค่รู้จังหวะ รอให้ปูนเซ็ตตัวดีๆก็จบ อิฐมวลเบาไม่กันเสียง อิฐมวลเบาเนื้อแน่น แต่มีโพรงอากาศเล็กๆ เป็นฉนวนดูดซับเสียงได้ดีพอสมควร วางผนังให้ถูกต้อง เสียงก็มาไม่ถึง อิฐมวลเบาไม่ทนไฟ ผิดครับ ด้วยโครงสร้างฟองอากาศเล็กๆ ในเนื้ออิฐทำให้มันหน่วงไฟได้หลายชั่วโมงเลย อิฐมวลเบารับน้ำหนักไม่ไหว น้ำหนักปกติในบ้าน เช่นแอร์ ชั้นวางของ ทีวีติดผนัง ถ้าใช้พุกให้ถูกประเภท ก็แน่นปึกไม่มีหลุด วัสดุทุกอย่างมีข้อดีของมันครับ ถ้ารู้จักและเข้าใจพร้อมกับใช้ให้ถูกวิธี งานก็จะออกมาดีไม่ต้องแก้ทีหลัง อิฐมวลเบานะก่อผนังได้ แต่ถ้าอยากก่อรักกับใครต้องให้เธอเปิดใจก่อนนะครับ